สวัสดีครับ มื้อนี้เชฟไพ ภูไทกะเทินสิพามาเบิ่งการเฮ็ดปลาแดกบองนัวๆ จากอ้ายชายณัฐวุฒิบ้านโบใหญ่ อันดับแรกอ้ายชายลาวก็สิไปหาลักโขสังไค แหม หาลกโขสังไค แหม ถูกแล้ว เตรียมวัตถุดิบไว้ให้ครบ จบอยู่ที่เดียว แนวที่มันเกี่ยวกันก็มีดังต่อไปนี้ ข่าหัวใหญ่ กระเทียม หัวสิไค หอมแดง แถมใบมะกรูดเข้าไปนำ ก่อนสิได้รสชาติอำลำ เฮาต้องมาซอยน้อยๆ ซอยกันซะก่อน ตอนถ่ายก็ยืนใกล้เม จั่งแม่นหันกา เมแฮ่งถือพร้าถือมีด ถ้าซอยน้อยๆ แล้วก็เอามาขล่นปนกันได้เลย ความสะอาดเต็มร้อย ความอร่อยก็ร้อยคือเดียว คนกินตาย คนขายรอด เว้าหยอก เว้าหยอก คนบ่ได้กินเสียดาย คนบ่ได้ขายก็เสียดายคือเดียว เอามาเคี่ยว เอามาคนใส่กระทะจนได้ที่ ปรุงสูตรที่มีให้เข้ากัน เฮาก็สิได้ผลิตภัณฑ์อันโอซะ บ้า มันก็ไคอยู่ดื้อคืออยู่ได้ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟออเดิร์ฟได้เลย ตามเคยเพิ่นก็สิให้เมแพงนั้นกินก่อน กินอิ่มแล้วก็นอน โผนั้นจั่งค่อยกิน เบิ่งแล้วเมเพิ่นคือทรงฟิน คือจั่งได้กินอาหารภัตตาคารนี่แหละครับ ไผอยากฟินอยากกินติดต่ออ้ายชายณัฐวุฒิ สอนวงศา ฉายาในวงการเขาเอิ้นว่าอ้ายเฟียส รายละเอียดเฟซบุ๊กอยู่ในคอมเมนต์ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บโน่กว่าที่ให้ดู ส่งฮอดเมืองลิเวอร์พูลพู้นครับ รสชาติถึกใจ โรคไตบ่ถามหา ส่วนราคาก็กิโลกรัมละ สี่ร้อย โอ้ย จั่งแม่นเอากำไรน้อยเนาะอ้ายเนาะ เป็นจั่งใดครับ เมนูนี้ถึกอกถึกใจอยู่บ่ครับ จั่งใดก็กดแชร์ คอมเมนต์ กดใจ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้เชฟไพแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป โชคหมานทุกพื้นที่ โชคดีเป็นของทุกท่าน สำหรับมื้อนี้เชฟไพขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ